สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2567 ครับ เรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟกลางบางซื่อนะฮะหรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขณะนี้เป็นเวลา 12:10 นาทีนะนี่นะครับ บรรยากาศในช่วงเที่ยงนะ แล้วก็ มีรถเมล์มานะครับ สาย 138 นะ ทางด่วนนะครับคันนี้ มาแล้วนะครับ 138 แล้วก็ตามมาเป็นบอลลักนะครับ 138 อีกนะ <laughs> ขอบคุณมากนะ ทักทายด้วยนะ ครับจริงนี้เราอยู่ที่กลางบางซื่อนะครับเราติดตามกันนะครับว่าวันนี้มาทำอะไรกันที่กลางบางซื่อนะ เดินมากันที่ด้านในอาคารนะครับ นี่จะเป็น จอแสดงสถานะขบวนรถไฟทางไกลทั้งขาออกและขาเข้านะครับ จะเป็นขาเข้านะฮะ สายใต้นี่คือสีแดงนะครับ ส่วนสายเหนือกับสายตะวันออกเฉียงเหนือนี่ใช้เป็น สีน้ำเงินคู่เลยนะ ตอนนี้ 12:20 นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับขาออกนะครับ เห็นได้เลยนะครับว่ามีอยู่แค่ขบวนเดียวนะที่ เป็นสายเหนือนะครับ ก็คือขบวน 109 นะไปทางเชียงใหม่ ที่เหลือสีแดงหมดเลยนะครับไปทางสายใต้ทั้งนั้นนะ ขบวน 109 ที่จะออกนะครับขบวนต่อไปคือ 14:15 นะ อีกประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับต่อจากนี้ เห็นไหมครับตามกฎของสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเป็นสถานีระบบปิดนะ จะขึ้นชานชาลาได้ก็คืออยู่ที่ชั้นที่ 2 นะครับการที่จะขึ้นชานชาลานั้นจะต้องมีตั๋วนะแล้วก็สามารถขึ้นได้ก่อน 20 นาทีก่อนเวลาขบวนรถออกหรือเมื่อขบวนรถพร้อมนะครับจึงจะสามารถขึ้นชานชาลาได้นะ นี่ก็เป็นทางบอก ไปขึ้นรถนะครับเนี่ย มากันที่นี่นะครับ Activity Park นะข้างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับไม่ว่า GK 4028 และ GK 4023 นะ วิ่งกันโอ้โห ขยันขันแข็งนะครับ ขณะนี้เวลา 13:10 น.ครับรถจักรของขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 ครับ 171 ไปทางสุไหงโกลก เที่ยวกำหนดเวลา 15:10 น.ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะตอนนี้กำลังนำรถจาก QSY 5222 วิ่งเข้าสู่ย่านไปทำต่อริ้วนะครับที่จะวิ่งขึ้นสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ต่อไปครับ เลขสวยนะอันนี้ 5222และในส่วนตรงนี้ที่เราอยู่นะครับคือ Activity Park นะครับที่พื้นที่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจัดไว้ให้ออกกำลังกายนะครับมาใช้สอยพื้นที่ได้นะโดยจะอยู่ติดกับสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เลยนะครับนู่นนะสถานีกลางแล้วก็ด้านฝั่งนี้นะครับเป็นย่าน LD พหลโยธินนะฮะก็สามารถมาดูรถไฟกันได้นะครับเนี่ย ขณะนี้เวลา 13:20 น.ครับขบวนรถเร็วขบวนที่ 109 รถเร็วเส้นทางรถไฟสายเหนือไปทางเชียงใหม่ ออกจากย่านนะครับ วันนี้ขบวน 109 พิเศษมากเลยนะมีการพ่วงรถนั่ง ชั้น 3 ปรับอากาศด้วยนะครับ อยู่คันติดรถบพหนะฮะ ติดรถสัมภาระนะครับบสพนะฮะ SY 5219 นะครับ นี่นะบชสปนะครับบชสป1นะ ปิดท้ายด้วยรถนอนแดวูรุ่นเก่า2คันเลยนะครับ ให้ดีแล้วครับขบวน109นั้น109ไปทางเชียงใหม่ ออกจากย่านครับเตรียมขึ้นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ต่อไปครับ กลับมากันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับเมื่อกี้เห็นขบวน109แล้วนะพ่วงบชสปนะ ตามเวลาออก 14:15 นะครับตามกฎที่แอดมินได้บอกไว้นะ20 นาทีก่อนเวลารถออกสามารถขึ้นชานชาลาได้นั่นก็แสดงว่าจะขึ้นชานชาลาได้เวลา 13:55 นั่นเองนะครับอันนี้ก็ยัง 13:33 อยู่เลยนะ และในตอนนี้นะครับแอดมินซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะถัดจากเมื่อกี้ 13:33 นี่ก็ซื้อตั๋วตอน 13:34 นะแป๊บเดียวเองนะครับ แอดมินจองตั๋วนะครับขบวน 109 นะไปทางเชียงใหม่แต่ว่าเราจะลงกันที่สถานีดอนเมืองนะครับ ซึ่งแอดมินเลือกเป็นบชส.พัดลมนะแต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบชส.ปกันเล็กน้อยนะซึ่งตั๋วนี้นะครับมีความสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการขึ้นขบวนรถไฟที่สถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเนื่องจากว่าต้องใช้ QR Code อันนี้นะครับไปสแกนในการขึ้นขบวนรถนั่นเองนะครับผ่านเกตประตูเหมือนกับสนามบินเลยนะครับนี่ก็สามารถซื้อตั๋วได้นะครับนี่นะฮะ มีหลายช่องให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็มีตารางเวลาแสดงบอกด้วยนะครับจอด้านซ้ายมือนั่นคือรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะครับ นี่นะ นี่ก็ตั๋วของเรานะครับนอกจากตั๋วที่ไว้ใช้ผ่านเกตประตูนะครับก็ยังเป็นตั๋วที่เอาไว้แสดงตนนะครับตอนอยู่บนขบวนรถ ให้พนักงานขบวนรถตรวจนะฮะ ก็คันที่2เลขที่นั่ง17นะครับ ตอนนี้เราที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับเดี๋ยวจะรอขึ้นขบวนรถนะครับขบวนรถออก 14:15 ขึ้นรถก่อนเวลารถออก20นาทีนั่นคือ 15:55 เริ่ม boarding นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีหน้าที่เพียงแค่รออย่างเดียวนะครับ รถไฟทางไกลนะครับสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ชานชาลา ที่1และ2นะครับ เข้าใกล้กับประตูที่5เลยนะครับเนี่ยนะติดกับชุมทางบางซื่อนะ เป็นจุดพักนะครับรอขึ้นขบวนรถนะ เห็นไหมครับจุดตรงนี้จะเป็นจุด ขึ้นขบวนรถนะครับ ก็จะมีนี่นะเป็นเกต ให้เอา QR code ที่ตั๋วนะครับมา สแกนนะครับสแกนเข้า ทั้งตั๋วที่อยู่ในรูปแบบของกระดาษหรือว่าเปิดตั๋วที่จองมาในรูปแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็เอา QR code ที่ปรากฏอยู่บนตั๋ว มาสแกนเพื่อเข้าผ่านประตูนั่นเองนะครับ นี่ก็รอนะครับรอ แอดมินนู่นนะครับ อันนี้เป็นเวลาขบวนอื่นๆด้วยนะแสดงขึ้นมา ซึ่งก็ดีนะครับเพราะว่านู่นนะครับมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้นะฮะ ระบายคนน่าจะระบายได้ดีเลยนะครับ อันนี้ก็รอ boarding ครับ มาดูกันที่ชุมทางบางซื่อกันเล็กน้อยนะครับนี่นะฮะ GK 4028 เดินตัวเปล่ามานะครับ เราเจออยู่ที่ในย่านนะนี่ก็วิ่งมานี่เลย เห็นท้ายรถโดยสารคันนั้นไหมครับนั่นนะคือบชสปนะครับ เป็นโบกี้ชั้น 3 ปรับอากาศนะ อีกคันหนึ่ง ขณะนี้ที่ชานชาลาที่ 2 ครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 234 234 จากสุรินทร์ เข้าบางซื่อนะครับ เสีย4539เข้าบางซื่อครับขบวน 234 ครับ 234 จากสุรินทร์ ตอนนี้ 14:05 น.แล้วนะครับขบวน 109 ก็ เรียกขึ้นขบวนรถแล้วนะ แอดมินคงทิ้งตั๋วขบวน 109 แล้วนะครับไม่น่าได้ขึ้นไปดูบชสป1แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแอดมินเคยถ่ายบชสป1แล้วก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่หน้าช่องเลยนะครับ ทุกนะจะเห็นนะครับเป็นรถบชสปนะฮะจอดอยู่กับ GEK นะครับ แอดมินคิดว่านะครับคิดว่าคงน่าจะ รอพ่วงท้ายขบวน 202 นะ เราจะได้ดูบชสป2คันเลยนะครับ แล้วก็204ขับรถเข้ามาในขณะนี้ครับเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่202 202 จากพิษณุโลกครับเข้าบางซื่อชานชาลาที่2อัลสตอม4152 วันนี้ขบวนรถล่าช้านะครับ มาตามหลังขบวน 234 เลยนะ ปกติแล้วขบวน 234 จะมาหลังนะครับ ไม่รู้ว่าบชสปที่จอดตรงนู้นจะเอามาพ่วงท้ายขบวน 202 หรือเปล่านะ แอดมินอุตส่าห์สละตั๋วขบวน 109 เลยนะครับ ก็มาลุ้นกันนะ ปิดท้ายด้วยบชส 1064 ครับ ถึงบางซื่อแล้วครับ ขบวน 202 ครับ ท้ายขบวน 202 นะครับ เปิดหวีดยาวๆถอยมาเลยครับ รถบชสปนะฮะรถชั้น 3 แอร์ อีกคันหนึ่งนะครับ นำมาพ่วงท้ายขบวน 202 นะ ชั้น 3 แอร์ของเรามีทั้งหมด 5 คันนะครับ ได้แก่เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 แล้วก็เบอร์ 10 นะครับ พ่วง 109 นี่เบอร์ 1 นะ นี่คันนี้ เบอร์ 2 นะครับ หวีดขบวน 109 นะครับ 109 ไปทางเชียงใหม่ ออกแล้วนะครับ แล้วก็มาดูนี่นะ เรียบร้อยครับ ต่อเรียบร้อย ชั้น 3 แอร์นะครับ นี่รถจักรที่เอามาต่อนะเป็น GK 4018 นะครับ เรียบร้อยครับ วิ่งกลับย่านนะ 4018มาดูเร่งเครื่องนะ นี่นะครับชั้น 3 แอร์นะอีกคันหนึ่ง คันนี้เบอร์ 2 นะครับ ที่พ่วง109นู่นคือเบอร์ 1แหมวันนี้ได้เจอบชสป3 2คันเลยนะครับ มาแล้วครับคุณปู่นะ พ่วงเข้าท้ายขบวน 202 ครับ ส่งกรุงเทพหัวลำโพงสำหรับรถชั้น 3 แอร์คันนี้นะ มาที่ด้านหน้าหัวขบวน 202 นะครับ ขบวน 202 ออกบางซื่อครับ หลังจากรับบชสป เบอร์ 2 นะครับ นี่นะคันสุดท้ายนะครับ ขายดีครับขบวน 202 202 บางซื่อครับ พ่วงบชสปเบอร์ 2 นะ แหมเด็ดมากนะคลิปนี้เจอทั้งบชสปเบอร์ 1 แล้วก็บชสปเบอร์ 2 เลยนะครับ เด็ดจริงๆนะฮะ2 ใน 5 เลยนะครับ เราเจอกันวันนี้สำหรับรถบชสปนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นรถที่ในอนาคตจะได้ให้บริการอีกเยอะๆเลยนะครับสำหรับรถนั่งปรับอากาศนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือน เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้เลยครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ